สวัสดีครับนุโนนทองฅนสร้างงานครับ คลิปนี้ก็มาชมเทคนิคการใส่ คอนเนคเตอร์ กล่องแยกและ บล็อคลอยของ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นกล่องแยกทรงกลมนะครับ มีสี่ทาง ส่วนตัวนี้เป็น กล่องแยกแปดทางนะครับสี่คูณสี่ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนตัวนี้จะเป็น บล็อคลอยปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับสองคูณสี่ ตัวนี้จะไม่มีรู มาให้นะครับไม่มีรอยปุมาให้เราต้อง อามาทำการเจาะเองนะครับ เจาะรูใส่คอนเนคเตอร์เองนะครับ มันจะไม่เหมือนกล่องแยกนะครับที่เขาทำรูมาให้ ทำรอยปุมาให้แล้ว นี่นะครับ ในการเจาะผมก็จะใช้ดอกสว่าน เจ ดี นะครับในการเจาะใส่ คอนเนคเตอร์ ที่ผมเลือกใช้ดอกสว่าน เจ ดี ก็เพราะว่า มันจะได้ทรงกลมตามที่เราต้องการนะครับตามขนาดที่เราต้องการ ที่เห็นผมใส่สายในการเจาะนี่คือดอกสว่านมันไม่ค่อยคมแล้วนะครับเนื่องจากผมไป ใช้เจาะเหล็กซะส่วนมาก คมของดอกสว่านมันก็เลยหายไปบางช่วงบางส่วน แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นดอกใหม่ๆเลย จะเจาะง่ายและก็เจาะเร็วกว่านี้มาก ตัวนี้มันใช้งานมานานแล้วก็ตามสภาพครับ แรกๆที่เขาทำออกมาขาย ดอกสว่าน เจ ดี นี่ค่อนข้างจะแพงนะครับเนื่องจากมันแปลกใหม่ แต่เดี๋ยวนี้ราคาน่าจะถูกลงมากแล้วแต่ก่อนผมซื้อน่าจะดอก สี่ร้อย สี่ห้าร้อยได้เดี๋ยวนี้ น่าจะเหลือประมาณสองร้อยครึ่งหนึ่งน่าจะได้นะครับ ดอกสว่าน เจ ดี ใช้ง่ายสะดวกครับ เราก็ทำการวัดดูนะครับในการเจาะ ให้มันพอดี ไม่ต้องใหญ่กว้างมากนะครับมันจะได้สวยงาม ในการใส่คอนเนคเตอร์เข้าไปพอดี ในการเดินสายไฟแบบร้อยท่อนะครับเราต้องมีคอนเนคเตอร์นะครับเก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงามเรียบร้อยด้วย ในการใส่ผมก็จะ เอามาใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ก็ ใส่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยเราจะแยก สายไฟไปกี่ทาง เราก็ใส่คอนเนคเตอร์ไปเลย แล้วค่อยไปทำการเจาะผนังติดตั้งตัวนี้จะง่ายสะดวกกว่า ในแบบของผมนะครับ ในงานร้อยท่อสายไฟนี่ผมจะใช้สี่หุ่นนะครับ จะร้อยสายไฟได้ง่าย ซึ่งเป็นสายเดี่ยวนะครับสาย ที เอส ดับเบิลยู ในการเดินสายไฟร้อยท่อ นี่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราเจาะรูใส่คอนเนคเตอร์เสร็จแล้วเราค่อยไปทำการ เจาะ ผนังยึด กล่องบล็อกลอยนะครับซึ่งผมว่ามันสะดวกง่ายและรวดเร็วในการทำงานด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น กล่องแยกสี่คูณสี่นะครับ ซึ่งจะแยกออกแปดทางด้วยกันครับ เรา จะแยกกี่ทางก็ได้นะครับสี่ทางห้าทางหกทาง เราก็เจาะ เฉพาะที่เราจะแยกนะครับ เจาะสี่แยกสี่ทางก็เจาะสี่รูนะครับ แยกหกทางก็เจาะหกรู ตัวอื่นก็ไม่ต้องไปเจาะมันครับก็ปิดไว้ครับ ตัวนี้ดีครับที่เขาทำรอย ปุมาให้แล้วนะครับเราก็เอาค้อนตอกออกได้เลย จากนั้นก็ ใส่คอนเนคเตอร์ ตัวนี้เป็นสี่หุนนะครับที่เขาทำมาก็พอดีกับสี่หุนเลย สำหรับคอนเนคเตอร์และก็รู จะเข้ากันได้พอดีเลย ส่วนตัวนี้ผมก็จะแยกสายไฟออกไปห้าทางผมก็จะใส่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับรูปทรงมัน หลังจากนั้นเราก็ไป เจาะติดตั้งตำแหน่งที่หน้างานที่เรา วางไว้นะครับ และไปเจาะยึด จากนั้นก็ทำการ ใส่ท่อเข้าไปค่อยร้อยสายไฟทีหลังนะครับงานจะได้ง่าย นี่ครับรูยึด กล่องแยก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคใส่ คอนเนคเตอร์ก่อนการติดตั้ง สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในคราวหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ